ไม่เข้าใจ นุ่นวรนุชถามหาเหตุผล ทำไมสวมชุดไทยถึงถูกห้ามถ่ายรูป เป็นหนึ่งในนางเอกไทยที่ได้รับการยกย่องว่าแต่งชุดไทยออกมาได้อย่างงดงามที่สุด สำหรับนุ่นวรนุช โดยเจ้าตัวก็มักจะแต่งชุดไทยไปตามสถานที่ต่างๆ แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าการแต่งชุดไทยไปถ่ายรูปในบางสถานที่ก็อาจมีปัญหาทำให้นางเอกสาวถึงกับต้องตั้งคำถามผ่านทางอินสตาแกรม โดยสาวนุ่นได้โพสต์ภาพขณะเธอสวมชุดไทยสมัยรัชกาลที่ห้า โดยได้ระบุว่า ความรู้ใหม่ แต่งชุดไทยไปงานอุ่นไอรัก แล้วจะเข้าไปถ่ายรูปที่สวนสาธารณะไม่ได้ ต้องขออนุญาตก่อน เหตุผลเพราะชุดเราแปลก เหตุเกิดณป้อมพระสุเมรุ หรือสวนสันติชัยปราการ ปลอยังไม่เข้าใจจนถึงตอนนี้ มีใครทราบเหตุผลไหมคะ หรือต้องเข้าไปอ่านกฎหมายหรือกฎเกณฑ์ที่ไหนคะ เพื่อจะได้เป็นความรู้ของประชาชนด้วยค่ะอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ